โอเคครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตแอปหาเงินฟรีนะครับสำหรับแอปนี้มีชื่อว่า Royal Plaza นะครับผมก็เป็นแอปที่เล่นฟรีเป็นแอปหนึ่งเลยนะที่ผมเล่นแล้วก็สามารถถอนเงินเป็นเงินได้จริงนะครับผมแอปนี้นะครับ1เหรียญเท่ากับ1บาทนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับเขามีกิจกรรมมาใหม่นะครับ กิจกรรมเชิญเพื่อน1คนจะได้20 บาทต่อคนเลยนะครับ ก็นะครับใครที่อยากจะเล่นก็ลิงก์ใต้คลิปเลย หลังจากที่เราดาวน์โหลดมานะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดมาเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาที่ ตรงรูปโปรไฟล์ตรงนี้เลยนะครับ ด้านล่างนี้นะ ให้เราเนี่ยกดขึ้นมาแล้วก็ให้เราผูกเบอร์โทรศัพท์มือถือของเราให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเนี่ย เราก็จะได้นะครับผม เป็นผู้เล่น 100% นะครับ ก็คือเราสามารถหาเงินจากเกมนี้ได้นะครับผม แล้วก็เราจะมีวงล้อตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูนะ เราสามารถหมุนได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูนะครับ วงล้อตรงนี้เนาะ รางวัลสูงสุดจะอยู่ที่ 8,800 บาทเลยนะครับโอเคได้มา 5 บาทนะครับผม นะครับ ก็ กดรับไปนะ ตอนนี้ขึ้นมาเป็น 116 บาทแล้วนะครับ อีกอันนึงนะครับ ที่ผมจะแนะนำเลยนะครับ ก็คือ รายได้ ล้านต่อเดือนนะครับ ก็คือ กิจกรรมหาเงินฟรีนั่นเองนะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ1คนนะครับ จะได้นะครับนี่เลยนะ แนะนำเพื่อน1คนได้รับ 20 บาทนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนของเราเติมเงิน200 บาท เราจะได้รับเพิ่มอีก10 บาทนะครับผมก็รวมเป็น 30 บาทต่อเพื่อน1คนเลยนะครับ แต่ว่าเราแนะนำฟรีเอาก็ได้นะครับ ก็ได้แล้วคนละ 20 บาทนะครับ ใครแนะนำเยอะก็ได้เยอะนะครับผมเป็นการหาเงินฟรีอีก ครั้งหนึ่งนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับผมสามารถรับเงินฟรีได้นะครับผมอยู่ที่ 43 บาทนะครับผมแค่เรากดรับรางวัลตรงนี้นะครับ เราสามารถรับได้ทุกวันครับ วันหนึ่งก็ใครขยันเนี่ยก็จะได้เยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะรับไปดูนะ กดยืนยันโอเคนะครับ ก็ขึ้นมาเป็น159 บาทแล้วนะ ถ้าเกิดว่าเราอยากถอนก็กดมาที่ถอนเงินนะครับ แอปนี้ถอนขั้นต่ำแค่200 บาทนะครับผม ผมก็ถอนไปเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูประวัติ ประวัติการถอนเงินนะครับ โอเคนะครับมาดูที่บันทึกการถอนนะครับ นี่เลยนะครับ ผมก็ถอนไป500 900ก็มี600ก็มีครับ แล้วก็ สูงสุดเนี่ยก็ 20,000 กว่าบาทนะครับ ถอนครั้งเดียวนะครับผมนี่คือรายได้จากการ แนะนำเพื่อนเท่านั้นเองนะครับผมคือเราไม่ต้องไปเติมเงินหรือว่าเล่นอะไรก็แนะนำเพื่อนเอาแบบนี้ก็ได้นะครับผม ก็โอเคนะครับใครสนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับตรงนี้นะครับที่ผมปิดเอาไว้นะครับผมก็คือบางอันเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเอาลงคลิปได้นะครับผมลง YouTube ได้นะผมก็เลยต้อง เอา wallet ตัวนี้มาปิดเอาไว้ในหน้านี้นะครับผมก็โอเคก็หลักๆก็เมนูก็ตามที่ผมบอกเลยนะครับก็เล่นตามนี้นะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ วันนี้นะครับผมก็มี wallet มาแจกด้วยนะครับผมใครที่อยากจะได้ wallet ฟรีก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับจะทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์หลังจากที่ลงคลิปนี้แล้วประมาณ5นาทีนะครับก็รอกดรับได้เลยนะครับโอเคครับก็ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย